SAMSUNG S เจ็ด edge นะครับ ตัวนี้ ล้างเครื่องแล้วจำ Gmail ไม่ได้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากเราเปิดโปรแกรมปลดล็อกไว้นะครับ ก็ กดรหัสที่เรา ใช้ปกตินะครับสำหรับท่านไหนที่เป็นเวอร์ชั่นเก่าๆที่ปลดล็อกออนไลน์นะครับ ก็จะใช้ passcode ตัวนี้ได้นะครับ เสียบสาย ยู เอส บี ที่เชื่อมต่อออกจากคอมนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ตัวชาร์จน่าจะหลวมด้วยนะครับตัวนี้ นั่นไง ตัวชาร์จหลวมด้วยตัวนี้ ปลดล็อกออนไลน์จะเจอปัญหานี้บ่อยมากนะครับ ตัวชาร์จไม่ดีนะครับ โอเค เจอแล้วนะครับ เจอพอร์ตแล้ว ทีนี้เราก็ สั่งรันโปรแกรมนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมต้องทำมือนิ่งๆไว้ก่อน โปรแกรมกำลังวิ่งนะครับ โปรแกรมกำลังวิ่ง สายหลุดอีกแล้ว ต้องได้วางโทรศัพท์ไปก่อนนะครับ โอเค เอามาอีกทีนะครับ ดูตรงนี้นะครับ โปรแกรมกำลัง กำลังรันนะครับ รอปึ๊บ โอเค เด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ อพอเด้งขึ้นมานะครับ ให้ใส่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าตกลงนะครับ แล้วก็โปรแกรมก็จะวิ่ง จนสุดท้ายนะครับ เอฟ อาร์ พี โอเค ปึ๊บนะครับ ตัวเครื่องก็จะดับนะครับ ปึ๊บ เรามาดูกันนะครับ ทีนี้ ทีนี้สายหลวมไม่เป็นไรแล้ว ถอดออกได้เลยทีนี้ โอเค มาแล้วนะครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับ หลังจากปลดล็อกนะครับ ลูกค้าก็ สมัคร Gmail ใหม่ใช้งานได้เลยนะครับ โอเค เครื่องตัวเครื่องว่างเปล่าแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคครับผม สำหรับท่านไหนสนใจนะครับ งานซ่อมงานปลดล็อกนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านหลานยาย ไอทีตั้งอยู่ในโลตัสสาขาศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ